นี่ค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะ มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย <laughs> ชื่นใจอร่อย เครื่องเขาเยอะนะคะ อร่อยค่ะ ยังไม่ได้ทานเลย <laughs> กำลังฟังเสียงฝนเพลินเลยค่ะ ลมพัดมา ก็ซื้อมาหลายถุงนะคะ เอาไว้กินกลางวันด้วย แล้วก็อุ่นนะคะ ให้ออกให้ร้อนๆนิดนึง แล้วก็ทานได้อร่อยนี่ค่ะ มีลูกเดือยด้วย ได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย เขามีหลอดให้ด้วย เอาไว้เนี่ยแหละค่ะ ดูดน้ำค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนตักลูกเดือยฝนกำลังตกเลยค่ะ โปรยปลายลงมา วันนั้นก็ทานข้าวฝนตกอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ดีค่ะ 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 มีหลอดด้วยเอาไว้ดื่มนะคะ ก็จะแกะก่อนนะคะ แกะหนังยางออกก่อนค่ะ จะเทใส่แก้วเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน สักพักหนึ่งกำลังจะแกะค่ะ ถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่มีวุ้นด้วยนะคะค่ะ อร่อยอร่อยทำจากถั่วเหลืองค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในถุงนะคะ ยังทานไม่ได้เลยนี่ค่ะ เขาก็มีหลอดให้ หลอดก็มีนะคะนี่ค่ะ มีหลายอันแล้วฝนกำลังตกเลยค่ะโปรยปลายลงมา วันนั้นก็ทานข้าวฝนตกอย่างเงี้ยละทำจากถั่วเหลืองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ก็ใส่เครื่องด้วยนะคะ ก็มีเม็ดแมงลักค่ะ มีวุ้น หลายอย่างค่ะ ทุกท่านซื้อมาเยอะค่ะอันนี้ซื้อมานะคะ <laughs> ทำเองไม่ค่อยได้ ได้ยินไหมคะทุกท่าน น้องฝนค่ะโปรยปลายลงมาอีกแล้วนี่ค่ะ น้ำเต้าหู้กำลังอุ่นๆเลยชื่นใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะวุ้นอร่อยฝนกำลังตกเลยค่ะโปรยปลายลงมา วันนั้นก็ทานข้าวฝนตกอย่างเงี้ยแหละค่ะ สดชื่นแจ่มใสเลยนะคะน้ำเต้าหู้มีประโยชน์ค่ะท่านนี่ค่ะ มีหลอดด้วยเอาไว้ดื่มนะคะ ก็จะแกะก่อนนะคะ แกะหนังยางออกก่อนค่ะ จะเทใส่แก้วเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน สักพักหนึ่งกำลังจะแกะ นี่ค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะทำจากถั่วเหลืองนะคะทุกท่านนี่ค่ะก็ใส่เครื่องด้วยนะคะก็มีเม็ดแมงลักค่ะมีวุ้น หลายอย่างค่ะทุกท่าน เขามีหลอดให้ด้วย เอาไว้เนี่ยแหละค่ะดูดน้ำ ค่ะแล้วก็ใช้ช้อนตักลูกเดือยออกมา <laughs> เลยเวลาแล้วขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดี เขามีหลอดให้ด้วย เอาไว้เนี่ยแหละค่ะดูดน้ำ ค่ะแล้วก็ใช้ช้อนตักลูกเดือยได้ยินไหมคะน้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลยดีค่ะน้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลยค่ะสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์ค่ะท่าน เครื่องเขาเยอะนะคะ อร่อยค่ะยังไม่ได้ทานเลย <laughs> กำลังฟังเสียงฝนเพลินเลยค่ะลมพัดมา งาดำ ของมีประโยชน์อร่อยอร่อย กินน้ำเต้าหู้ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายลงโอ้ยน่าทานมากเลยแล้วก็มีหลอดให้ด้วยเนี่ยสีเขียวสวยเลย น้ำเต้าหู้ ทำจากถั่วเหลืองค่ะทุกท่านนี่ค่ะอยู่ในถุง อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะเครื่องมีเยอะแยะเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะมีวุ้นด้วยนะคะเห็นไหมคะ ใส่เม็ดแมงลักด้วยก็มีประโยชน์นะคะน้ำเต้าหู้ก็ทำจากสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์ค่ะท่านฝนกำลังตกเลยค่ะโปรยปลายลงมา วันนั้นก็ทานข้าวฝนตกอย่างเงี้ยละนี่ค่ะเครื่องมีเยอะแยะเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะมีวุ้นด้วยนะคะเห็นไหมคะ ใส่เม็ดแมงลักด้วยก็มีประโยชน์นะคะน้ำเต้าหู้ก็ทำจาก ใส่งาด้วยนะคะงาดำแล้วก็เม็ดแมงลัก ใส่ <laughs> ดีค่ะดีค่ะมีหลอดด้วยเอาไว้ดื่มนะคะก็จะแกะก่อนนะคะแกะหนังยางออกก่อนค่ะจะเทใส่แก้วเนี่ยแหละค่ะทุกท่านสักพักหนึ่งกำลังจะแกะ ก็ซื้อมาหลายถุงนะคะเอาไว้กินกลางวันด้วยแล้วก็อุ่นนะคะ ให้ออกให้ร้อนๆนิดนึงแล้วก็ทานได้อร่อยนี่ค่ะมีลูกเดือยด้วย ใส่งาด้วยนะคะ งาดำแล้วก็เม็ดแมงลัก ใส่ <laughs> ดีค่ะ อร่อยอร่อย ทำจากถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ แล้วเช้าก็เดินไปปากซอยเขาก็ขาย นี่ค่ะ มีหลอดด้วยเอาไว้ดื่มนะคะ ก็จะแกะก่อนนะคะ แกะหนังยางออกก่อนค่ะ จะเทใส่แก้วเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน สักพักหนึ่งกำลังจะแกะ ได้ยินไหมคะทุกท่าน น้องฝนค่ะโปรยปลายลงมาอีกแล้วนี่ค่ะ น้ำเต้าหู้กำลังอุ่นๆเลย ได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย ใส่งาด้วยนะคะ งาดำแล้วก็เม็ดแมงลัก ใส่ ชื่นใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะวุ้น อร่อย ค่ะ สดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์ค่ะท่าน <laughs> ดีค่ะ มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย <laughs> ชื่นใจอร่อย ถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่มีวุ้นด้วยนะคะ งาดำ ของมีประโยชน์อร่อยอร่อย กินน้ำเต้าหู้ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายลงค่ะ สดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์ค่ะท่านฝนกำลังตกเลยค่ะโปรยปลายลงมา วันนั้นก็ทานข้าวฝนตกอย่างเงี้ยละได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย ถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่มีวุ้นด้วยนะคะ ก็ซื้อมาหลายถุงนะคะ เอาไว้กินกลางวันด้วย แล้วก็อุ่นนะคะ ให้ออกให้ร้อนๆนิดนึง แล้วก็ทานได้อร่อย นี่ค่ะ มีลูกเดือยด้วย มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย <laughs> ชื่นใจอร่อย ใส่งาด้วยนะคะ งาดำแล้วก็เม็ดแมงลัก ใส่วุ้นอร่อยอร่อยค่ะ ชื่นใจมากเลย มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย <laughs> ชื่นใจอร่อย มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย <laughs> ชื่นใจอร่อย <laughs> ดีค่ะ ได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย อร่อยอร่อย ทำจากถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ แล้วเช้าก็เดินไปปากซอยเขาก็ขาย ได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย ได้ยินไหมคะ น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ อากาศดีมากเลย ดีค่ะ น้ำเต้าหู้อุ้ยกำลังอุ่นๆเลย น่าทานมากเลย <laughs> ดีค่ะ ถั่วเหลืองค่ะ นี่ค่ะ นี่มีวุ้นด้วยนะคะ ฝนกำลังตกเลยค่ะ โปรยปลายลง